สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดเทพล้มนะฮะก็จะเป็นรายการที่เราเนี่ยรวบรวมเอาช็อตเด็ดๆหรือว่าช็อตที่แบบน่าอิจฉาน่าอิจฉาของเจ้าริโตะมาหานั่นเองนะฮะก็เป็นตัวละครจากซีรีส์ To Love Ru นั่นเองนะโดยเราเนี่ยจะเรียงกันไปทีละภาคทีละตอนกันเลยนะฮะซึ่งใน EP นี้เนี่ยก็จะเป็น To Love Ru ภาคแรกโดยจะเป็นเนื้อเรื่องในส่วนของ OVA นั่นเอง เมื่อริสาแล้วก็มิโอะเนี่ยได้บอกกับลาล่าจังว่าถ้าใส่ชุดแบบนี้ทำอาหารเนี่ยคนที่เรารักเนี่ยเขาจะชอบนะฮะโดยไอชุดที่ว่าเนี่ยก็คือชุดนี้เลย
お前、なんだその格好は。あ、今ね、ハバネロサラダ作ってるの。
และเราก็ได้เห็นลาล่าจังในชุดผ้ากันเปื้อนผืนเดียวไปแบบเต็มๆตาเลยแหละฮะจังหวะนี้ ช็อตต่อมานะฮะเมื่อเจ้าริโตะเนี่ยเกิดเป็นห่วงมิคังขึ้นมานะฮะก็เลยขอขึ้นไปดูมิคังที่ห้องสักหน่อยนึงนะแต่บังเอิญดันเป็นจังหวะที่มิคังเนี่ยกำลังแต่งตัวหลังจากที่อาบน้ำเสร็จพอดีนะฮะเจ้าริโตะเนี่ยก็เลยได้เห็นเรือนร่างของน้องมิคังไปแบบเต็มๆตาเลยล่ะฮะ ในระหว่างที่ริโตะกับลาล่าเนี่ยกำลังออกตามหามิคังอยู่นั้นก็ได้มาเจอกับพวกของคุณหนูซากิที่เข้าใจผิดว่าพวกริโตะกำลังตามหาส้มอยู่จึงขอท้าประลองแข่งเนื้อย่างกับพวกริโตะนะฮะโดยในระหว่างการแข่งขันซากิได้ยื่นเนื้อที่เธอย่างเนี่ยให้กับริโตะกินแต่ว่ามันดันเค็มไปนะฮะลาล่าก็เลยขอแก้เค็มด้วยเนื้อย่างของเธอละฮะแต่มันก็ดันเผ็ดเกินไปซะอย่างนั้นนะยุยเนี่ยต้องการที่จะช่วยให้ริโตะเนี่ยหายเผ็ดนะฮะก็เลยเอาน้ำไปให้แต่เจ้าริโตะเนี่ยก็ดันวิ่งเข้ามาล้มใส่ยุยไปแบบเต็มๆเลยล่ะฮะแล้วก็ได้จับนมของยุยไปแบบเต็มไม้เต็มมือ ยุยที่โกรธจัดนะฮะก็ได้เตะยอดหน้าเจ้าริโตะไปหนึ่งทีจนเจ้าริโตะเนี่ยล้มไปทับกับขวดซอสนะฮะที่น่าจะเป็นซอสมายองเนสนะและมายองเนสก็ได้สาดกระเซ็นชโลมลงบนตัวของอายะลินแล้วก็ซากิแบบนี้
いや。
ริโตเห็นแบบนั้นนะฮะจึงอยากที่จะเข้าไปขอโทษแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาตาไปไว้ที่ไหนนะฮะดันเดินไปเหยียบซอสมายองเนสที่พื้นแล้วก็ลื่นล้มใส่คุณหนูซากิและภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้ คนอะไรล้มทีได้เรื่องตลอดนะฮะ สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีริโตะก็หามิคังจนเจอนะฮะ และช็อตเด็ดเทพล้มใน EP นี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ